ที่แรงมากนะครับ <laughs> เจ้าที่แรงมาก บางคนก็ว่ามันแรงยังไง เหมือนเอางี้ดีกว่า สมมตินะ ผมจะสมมติให้ฟัง สมมติว่ามีคนตาบอดคนหนึ่งนะครับ มีคนตาบอดคนหนึ่ง เราอธิบายลองอธิบายกลางวันกับกลางคืนให้เขาฟังหน่อย ว่ากลางวันมันเป็นลักษณะยังไง หรือเอางี้สีขาวเนี่ย ไปอธิบายสีขาวที่อยู่บนในห้องนี้ ห้องนี้เป็นสีขาว เราลองอธิบายให้คนตาบอดเขาฟังซิว่า สีขาวมันเป็นยังไงยังไง เขาจะฟังเขาจะรู้เรื่องไหมครับ คิดว่าเขาจะรู้ไหมว่า อันนี้สีขาว อันนี้สีแดง อันนี้สีดำ อันนี้สีดำนะ อันนี้สีขาว อันนี้สีแดง ลองอธิบายให้คนตาบอดฟังสิครับว่าเขาจะรู้ไหมว่าสีแดงเป็นยังไง สีขาวเป็นยังไง ไม่มีทางรู้หรอกครับ ไม่มีทางรู้ เพราะว่า ตาเขามองไม่สามารถมองเห็น เราจึงไม่สามารถอธิบายได้นะครับ เหมือนกับ ปลากับเต่านะครับ ปลากับเต่า ปลาเนี่ยมันก็จะคุ้นชินแต่เรื่องที่อยู่ในน้ำนะครับ มีจอกมีแหนมี พงรกหญ้าอยู่ มีปะการังโน่นนี่อยู่ในใต้น้ำ นะครับ ปลามันก็จะเห็นแต่สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในน้ำนะครับ ส่วนเต่าเนี่ยมันสามารถลงในน้ำก็ได้ ขึ้นบนบกก็ได้นะครับ พอมาลงมาในน้ำมันก็มาเล่าเรื่องบนบกให้ปลาฟังว่า บนบกมีตึกรามบ้านช่อง มีรถมีลา มีผู้คนมีถนนหนทาง นะครับ มีถนนหนทาง ทีนี้ ไอ้ปลาเนี่ยก็ฟังว่ารถมันเป็นยังไง ถนนหนทางมันเป็นยังไง นะครับ ตึกรามบ้านช่องมันเป็นยังไง มันไม่เคยเห็นนี่ครับ เมื่อไม่เคยเห็นก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการ ไปได้ แล้วก็บางทีก็อาจจะไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเลยถนนเป็นยังไง รถลาเป็นยังไง ตึกรามบ้านช่องเป็นยังไง เราไม่เคยเห็น เราเคยเห็นแต่จอกแต่แหน นี่ครับ มันก็จะแตกต่างกันแบบนี้แหละ แตกต่างกันแบบนี้แหละ <laughs> คุณอนาวินทำรูป การ์ตูน แยกเขี้ยวมานะครับ สงสัยจะตกใจ <laughs> นะครับ เราไม่เคยเห็น แล้วก็ แล้วทีนี้ถ้ามีคนที่เขา สามารถรู้เรื่องสิ่งลี้ลับเหล่านี้ได้นะครับ เช่นเขาอาจจะเคยเขาเจริญสมาธิจิตสงบลง จนทั้งถึงอุปจารสมาธิหรือขั้นฌานนะครับ สามารถ มองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ ด้วยตาในหรือตาทิพย์ก็ว่าได้นะครับ สัมผัสสิ่งลี้ลับเทวบุตรเทวดาภูตผีปีศาจ ก็สามารถสัมผัสได้ แล้วเขามาเล่าให้เราฟังซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนเราไม่เคยรู้มาก่อน เราก็ คนส่วนใหญ่นะครับเกือบจะร้อยทั้งร้อยก็จะปฏิเสธว่าไม่น่าจะมีไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นเรื่องโกหกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ปลาตัวนั้นนะครับสามารถขึ้นมาบนบกได้นะครับอาจจะขี่หลังเต่าก็ได้ <laughs> ปลาที่อยู่ในน้ำขึ้นมาบนบกได้ เต่าก็จะบอกว่านี่ไงตึกรามบ้านช่องเรือน บ้านช่องของคนนี่ไงถนนนี่ไงรถเห็นไหมที่ ฉันเล่าให้เธอฟัง นี่มันเป็นอย่างนี้ ปลาตัวนั้นถึงจะอ๋ออ๋ออ๋อนะครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนกับคนที่ว่าสงสัยว่ามันมีหรือไม่มีนะครับ ก็ลองไปเรียนรู้ไปศึกษาดูเบื้องต้นศึกษาในตำรับตำราดูก่อนนะครับ ศึกษาในตำรับตำราพอสมควรแล้วก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมดู ถ้าเรามีบุญที่เคยสั่งสมบารมีในทางนี้มามันก็สามารถเห็นได้ นะครับอันนี้เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งลี้ลับเหล่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ ใต้คลิปเข้ามาเลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกัน นะครับ บางทีผมก็อยากจะเชิญเพื่อนๆเข้ามาในกล้องนะครับมาคุยกันมาพูดกัน เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็พูดกันได้นะครับ เชื่อไม่